ขอเสียงปรบมือให้กับโคมไฟลาวา
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงจุฬารัตน์ยาไทย ชื่อเด็กหญิงกัลยาแจ่มรุ่งชื่อเล่นชื่อเอ๋ย
สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายธนพลจันทร์สมบูรณ์อยู่ป .หก สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิชิรีโชติวริศชื่อเล่นชื่อสเต็ปครับอยู่ชั้นป .หก ครับ สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายปกรณ์บุญบ้านชื่อเล่นชื่อจัมโบ้อยู่ชั้นป .หก ครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมครับ เมนทอส
เมนทอส
โค้ก
โค้ก
แล้วก็น้ำมันครับ
น้ำมัน
บีกเกอร์ครับ
อ่าหัวโหลแก้วและบีกเกอร์ก็ได้ ขั้นตอนเป็นอย่างไรคะพี่จัมโบ้อันดับแรกเปิดโค้กใส่ไปในไหนคะ ใส่ไปในโหลแก้วใส่เยอะไหมคะ ไม่เยอะนะคะ
ประมาณไหนนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ
ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ครับ
โอ้ก็เยอะอยู่
เห็นไหมครับว่ามันจะแยกชั้น
เห็นไหมคะว่า มันผสมกันหรือว่ามันเป็นยังไง มันเป็นน้ำผึ้ง มันแยกชั้นกันนะคะมันแยกชั้นกันเนาะ แล้วไงต่อคะ ใส่เลยนะคะ
ใส่เมนทอส
ใส่เมนทอสลงไปเยอะไหมคะ
จำนวน
เม็ดเดียว ใส่เมนทอสลงไปหนึ่งเม็ด one two three แล้วไงต่อคะ
มันจะมีเริ่ม ถ้าใส่เยอะกว่านี้อาจจะ
มันจะเริ่มเห็น
ใส่สิไม่ใส่
ไม่นะไม่ถึงใส่
จะเห็นว่า
เห็นฟองๆมาแล้ว
เริ่มเป็นฟองค่ะคุณครูฟังถือได้ไหมมันจะ ไม่เป็นไร ฟังจะไปชูให้น้องดู เป็นฟองขึ้นมาโอ้ my god โอ้ อ่าโอเค อธิบายให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ค่ะ
เนื่องจากเมนทอสมีรูเล็กๆเยอะมากทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์
เนื่องจากเมนทอสมีรูเล็กๆเยอะเหรอ ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เดี๋ยวรบกวนคุณครูมิ้นนะคะมาอธิบายเพิ่มเติมปรบมือให้กับกลุ่มเอ่อ โคมไฟลาวาด้วยค่ะ
ไฟโคมไฟลาวา
โคมไฟลาวาค่ะ
เอ่อทำไมทำไมถึงเห็นเป็น ฟองอากาศใช่ไหมคะ จะเห็นว่าแบบเอ้ยเหมือนลาวาเลยเห็นไหมเออมีการแบบเออมีฟองนะคะฟูขึ้นมาแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะพี่เขาใส่อะไรลงไปคะเออทีแรกใส่อะไรนะคะโค้กโค้กกับน้ำมันใช่ไหมคะ มันไม่ละลายนะก็จะแยกชั้นกันแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พี่เขาใส่สิ่งหนึ่งเข้าไป มันฟูขึ้นมาเลยนั่นก็คืออะไร พี่ใส่อะไรคะ เป็นเม็ดเม็ดสีขาว เมนทอสนะคะ เออเมนทอส เออเมนทอสเนี่ยค่ะ มันละลายน้ำเนาะ พอเมื่อเวลามันละลายน้ำเนี่ย มันจะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งในน้ำอัดลมของเราก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วใช่ไหมคะ แก๊สเนี่ยก็จะดันตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำเพราะว่าแก๊สเนี่ยมีความหนาแน่นน้อยใช่ไหมคะ ตามหลักการแล้วมันก็จะดันตัวขึ้นมานะคะ มันดันโค้กนะคะ สีดำเนี่ยให้ขึ้นมาด้วยเนาะ นะคะแบบนี้พอมันแตะที่ผิวปุ๊บฟองก็จะแตกออกใช่ไหมคะ แล้วก็วนกลับไปใหม่แบบนี้ค่ะ มันก็เลยดูเหมือนว่าน้ำมันวนใช่ไหมเออน้ำมันวนไปวนมาในนี้นะคะ สรุปก็คือการทดลองนี้ใช้หลักการของการเกิดปฏิกิริยาระหว่างเมนทอสนะคะกับน้ำการละลายน้ำนั่นเองนะคะ ได้เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะลอยขึ้นมาแบบนี้หมุนวนไปมาจนกว่าจะเมนทอสเขาจะละลายหมดนะคะ อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วเนาะ
อ่ะปรบมือ